ฤดูนี้นะคะ นอกจากมะม่วงเยอะแล้ว กล้วยนานาชนิดในเมืองไทยก็ออกแข่งกันราคาก็แสนถูกค่ะ ป้าทุนดีมีเทคนิคย่างกล้วยหักมุกให้ออกมาน่ารับประทานนะคะ เวลาที่เราย่างอ่ะหลายคนจะใช้มีดกรีดก่อนใช่ไหม ป้าทุนดีไม่ทำอย่างนั้นค่ะ ย่างกล้วยไปสักห้านาทีนะคะ แล้วจึงใช้มีดเนี่ยกรีดให้เป็นทางยาว จากปลายถึงโคน ผลมันนะคะ จากนั้นเราก็ย่างด้านเดียวเลยไฟอ่อนๆนะคะ ออกมาก็จะหน้าตาสวยอย่างนี้ เอ่อไม่จะไม่มีรอยไหม้เกรียม หรือเราไม่จำเป็นจะต้องกินไอ้ส่วนที่ไหม้ไหม้เข้าไปด้วยนะคะ สังเกตไหมคะ เวลาที่เขาขายกันน่ะ กล้วยออกมางดงามเขาทำอย่างนี้แหละค่ะ แต่ถ้าจะให้สวยยิ่งขึ้นเนี่ย ต้องใช้ที่จับของร้อนน่ะ ดึงเปลือกกล้วยออกไปไว้ข้างหลังผลเขาอะนะคะ ให้เหลือพื้นที่ที่เป็นเนื้อกล้วยเนี่ยมากๆอ่ะ ก็จะยิ่งสวยยิ่งขึ้น แต่ป้าคิดว่าแค่นี้ก็สวยน่ารับประทานค่ะ ลองย่างไปให้ใครก็ดีใจทุกคนแหละ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ